สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณนิดอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเรียนผ่านคลิปวิดีโอนะคะอ่าเมื่อวานอ่าไม่ใช่เมื่อวานวันอังคารนะคะ เราเรียนเรื่องการหาค่าร้อยละของจำนวนนับไปแล้วใช่ไหมคะ หลายๆคนทำได้นะคะ เพราะว่าคุณนิดตรวจดูในแบบฝึกหัดตรวจดูในงานที่นักเรียนส่งมา นักเรียนทำถูกต้องนะคะ ก็มีหลายคนทำถูกต้อง แต่ก็จะมีแค่ไม่กี่คนที่ยังทำไม่ถูกต้องนะคะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ การหาค่าร้อยละของจำนวนนับก็คือ การ เอาร้อยละไปคูณกับจำนวนนับนั่นเองนะคะ แล้วก็ใช้หลักการคูณเศษส่วนด้วยจำนวนนับในการหาคำตอบนะโดยเราต้องเปลี่ยนร้อยละให้เป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็นร้อยก่อนนะถ้าโจทย์ให้มาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือให้มาเป็นร้อยละนะคะ ต้องเปลี่ยนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้เป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็นร้อยนะคะ แล้วก็นำไปคูณกับจำนวนนับที่เขาให้มา อันนี้คือวิธีการหาค่าร้อยละของจำนวนนับนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนนะคะ ก็คือเป็นโจทย์ปัญหา เป็นโจทย์ปัญหาที่มีร้อยละอยู่ในโจทย์ หรือมีเปอร์เซ็นต์อยู่ในโจทย์นะคะ ดังนั้นหัวข้อก็คล้ายๆกับเรื่องเดิมที่เราเรียนวันอังคารก็คือ เป็นการเอาร้อยละไปคูณกับจำนวนนับเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่ามีโจทย์ปัญหาเพิ่มเติมมาแค่นั้นเองนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เกษตรกรแบ่งที่ดิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับปลูกกล้วยนะคะ ถ้ามีที่ดิน สี่พันหกร้อย ตารางวานะคะ เกษตรกรปลูกกล้วยกี่ตารางวานะ ก่อนอื่นเลยนะคะคุณนิดขออธิบายก่อนนะคะ อธิบายคำว่าเกษตรกรที่แบ่งที่ดิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับปลูกกล้วย ก็มีความหมายว่าถ้าเกษตรกรมีที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา จะแบ่งสำหรับปลูกกล้วย สิบสอง ตารางวานั่นเอง นะย้ำนะคะ ถ้าเกษตรถ้าเกษตรกรนะคะมีที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ จะใช้สำหรับปลูกกล้วย สิบสอง ตารางวา แต่ตอนนี้เกษตรกรไม่ได้มีแค่ร้อยตารางวา แต่เกษตรกรมี สี่พันหกร้อย ตารางวา และโจทย์ถามว่า แล้วเกษตรกรนั้นใช้ใช้ที่ดินสำหรับปลูกกล้วยกี่ตารางวา อ่ะคราวนี้วิธีการหาคำตอบนะคะ วิธีทำ นะเวลาใช้วิธีทำอันดับแรกก็เขียนอธิบายก่อนนะว่า เกษตรกรนะคะอ่ะ แบ่งที่ดินนะคะ แบ่งที่ดิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับปลูกกล้วยนะคะ สำหรับปลูก กล้วยนะคะ อ่ะถ้าถ้าเกษตรกรนะคะ ถ้ามีที่ดินนะคะเที่ยวถ้าเกษตรกรมีที่ดินนะคะ สี่พันหกร้อย ตารางวานะคะ หกร้อย ตารางวา นะคะ ใช้สำหรับปลูกกล้วยนะคะ ใช้ สำหรับ ปลูก กล้วยนะคะอ่ะคราวนี้วิธีการทำก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะเป็น สิบสองส่วนร้อยนั่นเองนะคะแล้วก็คูณด้วยนะคะที่ดินที่เกษตรกรมีก็คือ สี่พันหกร้อย นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้หลักการคูณเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะก็คือใช้วิธีการตัดทอนเหมือนเดิมนะคะเนื่องจากบนมีศูนย์ล่างมีศูนย์นั่นเองก็สามารถตัดศูนย์ทิ้งได้แต่ต้องตัดเท่ากันนะคะพยายามทำให้ข้างล่างเหลือหนึ่งนะจากนั้นก็นำข้างบนคูณกันอ่ะข้างบนก็เหลือเป็นสี่สิบหกนะคะแล้วก็คูณกับสิบสองเนาะอ่ะตั้งคูณเลยค่ะสอง หก สิบสองนะคะใส่สองทดหนึ่ง สองคูณสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะหนึ่งคูณหกเป็นหก หนึ่งคูณสี่เป็นสี่เสร็จแล้วก็บวกกันนะเป็นสองเป็นห้าทดหนึ่งเป็นห้านะคะก็นะคะเกษตรกรนะใช้ที่ดินสำหรับปลูกกล้วยห้าร้อยห้าสิบสองตารางวานะคะโอเคนะหลังจากนั้นก็ตอบบตอบนะคะตอบบตอบคราวนี้เวลาตอบนักเรียนก็เขียนสรุปตรงข้อตรงข้อความที่โจทย์เขาต้องการนะจะอยู่ตรงท้ายประโยชน์ท้ายประโยค ท้ายท้ายโจทย์นะโทษทีท้ายโจทย์นะคะก็คือเกษตรกรปลูกกล้วยนะคะเกษตรกร เกษตรกรนะคะอ่ะ ปลูกกล้วยนะคะ ปลูกกล้วย นะคะ ห้าร้อยห้าสิบสอง ตารางวา นะคะนี่คือวิธีการหาคำตอบนะวิธีการทำโจทย์ปัญหาที่มีร้อยละนะอยู่ในโจทย์หรือมีเปอร์เซ็นต์อยู่ในโจทย์นะคะพอเข้าใจไหมลูกนะคะก็แปลงเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละเป็นเศษส่วนที่มีส่วนเป็นร้อยแล้วก็คูณด้วยจำนวนนับที่โจทย์ให้มานะ แล้วก็ใช้หลักการคูณเศษส่วนด้วยจำนวนนับโดยใช้วิธีการตัดทอนทำให้ข้างล่างเหลือหนึ่งนะคะทำข้างล่างเหลือหนึ่งเสร็จแล้วก็จับข้างบนนั้นคูณกันก็จะเป็นคำตอบนะคะพอทำได้ไหมคะอ่าหลังจากนักเรียนดูคลิปของคุณที่จบแล้วนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะเล่มสองนะคะในหน้าที่ยี่สิบสองนะคะข้อหนึ่งกับข้อสอง นะคะทำสองข้อนะคะเป็นการบ้านนะแล้ววันศุกร์พบกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ